คำศัพท์สองคำนี้ every day และ everyday สองคำนี้ใช้ต่างกันอย่างไร และมันมีความหมายอย่างไรบ้าง คลิปวิดีโอนี้ดูปั๊บรู้ปุ๊บครับ
อังกฤษออนไลน์
Imfinethankyou.
ต้อนรับเข้าสู่การเรียนภาษาอังกฤษออนไลน์ง่ายๆที่ไหนก็ได้กับอังกฤษออนไลน์ Imfinethankyou กับสตางค์นะครับ ในวันนี้จะพาทุกคนนะครับมาตะลุยคำศัพท์ สองคำนี้นะครับที่คนไทยหลายคนเนี่ยมักเข้าใจผิดแล้วก็ใช้ผิด แล้วก็เถียงกันว่าจะใช้อย่างไรให้ถูกต้องระหว่าง every เว้นวรรคแล้วก็ day กับคำว่า everyday ที่เขียนติดกัน มันจะมีวิธีการใช้อย่างไรนั้นไปดูกันเลยครับ เรามาเริ่มจากคำว่า every day every day ที่ตัว every กับ day สองคำนี้เว้นวรรคนะครับสำหรับคำนี้นะครับ แปลว่าทุกวัน ซึ่งเราจะใช้คำว่า every day วางไว้ท้ายประโยคเสมอ และไม่มีคำนามตามหลังนะครับ ตัวอย่างประโยคเช่น I go to school every day. I go to school every day ประโยคนี้แปลว่าฉันไปโรงเรียนทุกวันจะเห็นว่า every day ตรงนี้นะครับ หมายถึงการที่เราทำอะไรทุกๆวัน ประโยคต่อมา I drink coffee every day. I drink coffee every day ประโยคนี้แปลว่า ฉันดื่มกาแฟทุกวัน เห็นไหมครับว่า every day จะวางไว้ท้ายประโยคนะครับ เพื่อพูดถึงสิ่งที่เราทำทุกวันครับ ส่วนอีกหนึ่งคำนั่นคือคำว่า every day every day คำนี้นะครับ ติดกันนับเป็นหนึ่งคำหรือคำเดียวเท่านั้น หมายถึงเกิดขึ้นทุกวัน ใช้พูดถึงสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวันของเราเป็นปกติโดยทั่วไป ซึ่งคำว่า every day จะต้องมีคำนามมาต่อท้ายเสมอ ไม่สามารถอยู่ตัวเดียวได้ครับ ตัวอย่างประโยคเช่น I speak English in my everyday life. I speak English in my everyday life. ประโยคนี้แปลว่า ฉันพูดภาษาอังกฤษในชีวิตประจำวัน ในประโยคนี้นะครับ every day จะมีคำว่า life ตามหลัง ซึ่งเป็นกฎว่าจะต้องมีคำนามตามท้ายนั่นเองครับ ประโยคต่อมา My everyday routine is so boring. My everyday routine is so boring. ประโยคนี้แปลว่า กิจวัตรประจำวันของฉันเนี่ย มันน่าเบื่อมาก ประโยคนี้นะครับ everyday มีคำว่า routine ที่แปลว่ากิจวัตรประจำวันเป็นคำนามที่ตามมาติดๆครับ และนี่ก็คือความแตกต่างนะครับ แล้วก็ตัวอย่างประโยคในการใช้ every day ในภาษาอังกฤษ เดี๋ยวเราจะมาวัดกันว่าคุณจะเข้าใจมากน้อยแค่ไหนกันดีกว่ากับ today's quiz Today Quiz วันนี้นะครับสตังมีโจทย์ภาษาอังกฤษ สี่ ข้อ ให้คุณผู้ชมนะครับเลือกตอบข้อที่ถูกต้องระหว่าง every day ที่ติดกันกับ every day ว่าคำไหนจะเหมาะสมกับข้อนั้นมากที่สุดนะครับ ซึ่งแต่ละข้อนะครับจะมีเพียงแค่ สาม วินาทีให้คุณหาคำตอบ หากใครนะครับที่ยังหาคำตอบไม่ทันหรือแปลไม่ได้ให้กด pause ไว้ เมื่อหาคำตอบได้เมื่อไหร่ก็กด play แต่ถ้าใครแปลได้ไม่ขัดข้องก็ play ตลอดไม่ต้อง pause นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่า สี่ ข้อใน Today's Quiz วันนี้มีอะไรบ้างครับ ข้อที่หนึ่ง You should not wear an blah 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 outfit to the party. You should not wear an blah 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 outfit to the party. ตอบ every day หรือ every day ให้เวลา สาม วินาที หาคำตอบครับ The answer is every day. You should not wear an everyday outfit to the party. ประโยคนี้แปลว่า คุณเนี่ยไม่ควรสวมใส่ชุดที่คุณใส่ประจำวันนะ ไปงานปาร์ตี้ ข้อที่สอง I wake up at six o'clock blah blah blah. I wake up at six o'clock blah blah blah. ตอบ every day หรือ every day สามวินาที หาคำตอบที่ถูกต้องที่สุดครับ The answer is every day. I wake up at six o'clock every day. ประโยคนี้แปลว่า ฉันตื่นนอนตอนหกโมงเช้าทุกๆวัน ข้อที่สาม Social media has become part of blah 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 life. Social media has become part of blah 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 life. ตอบ every day หรือ every day สามวินาที หาคำตอบเลยครับ The answer is every day. Social media has become part of everyday life. ประโยคนี้แปลว่า Social media เนี่ยแปลทับศัพท์นะครับ กลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวันของเราไปแล้ว และข้อสุดท้ายครับ I miss you blah blah blah. I miss you blah blah blah. เลือกอะไรระหว่าง every day หรือ every day สามวินาที หาคำตอบครับ The answer is every day. I miss you every day. ประโยคนี้แปลว่าฉันคิดถึงคุณทุกวันเลย และนี่ก็คือ today's quiz วันนี้นะครับ หวังว่าทุกคนคงจะทำคะแนนได้เยอะใน quiz วันนี้นะครับ เพราะว่าก็ไม่ยากอย่างใดเลยนะฮะ แต่ความสนุกของเรายังไม่จบเพียงเท่านี้ครับ ก่อนที่จะจบ อี พี นี้สตังมีคำศัพท์นี่เลยครับ เป็นคำศัพท์ที่ให้คุณเรียงให้ถูกต้อง ใบ้ว่าตัว A เป็นตัวอักษรตัวใหญ่ และถ้าแปลเป็นไทยคำศัพท์นี้นะครับ แปลว่าสิ่งที่เราทำเป็นประจำสม่ำเสมอทำตลอด จะเป็นคำอะไรนั้น หวังว่าทุกคนคงตอบถูกนะครับ ซึ่งในทุกแพลตฟอร์มนะครับ ทุกช่องทางเราจะมีแอดมินนะครับ ปักคำตอบเฉลยไว้แล้ว ก็หวังว่าคงจะทำถูกกันนะฮะอ่ะและนี่คือการฝึกภาษาอังกฤษง่ายๆนะครับ ทางออนไลน์ คุณสามารถเรียนภาษาอังกฤษกับสตังค์ได้ สอง ช่องทางง่ายๆครับ ช่องทางแรกเข้าไปที่ Facebook และไปที่เพจอังกฤษออนไลน์ Imfinethankyou หรือว่าจะไปเรียนภาษาอังกฤษแบบฟรีๆได้ที่ YouTube เหมือนกันนะครับ ที่ Channel อังกฤษออนไลน์ Imfinethankyou สะดวกช่องทางไหนก็สามารถเรียนภาษาอังกฤษได้ช่องทางนั้นนะครับ อี พี หน้าจะมีคำศัพท์หรือ grammar ภาษาอังกฤษอะไรที่สนุกสนุกมาฝากนั้น ห้ามพลาดเด็ดขาดกับอังกฤษออนไลน์ Imfinethankyou แล้วเจอกันนะครับ See ya.
อังกฤษออนไลน์
I'm fine, thank you.